ข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ประกันตนมาตรา 33 บิ๊กตู่สั่งหาวิธีการช่วยเหลือเงินเยียวยาผู้ประกันตน ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้น ขอรบกวนเมตตากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ วันที่ 28 มกราคม นายสุชาติชมกลิ่น รมว.แรงงานให้สัมภาษณ์กรณีการเรียกร้องเงินเยียวยากลุ่มแรงงาน ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 ที่ได้รับผลกระทบจากโคโรนา 2019 ซึ่งผู้ประกันตนนั้นมีประมาณ 11 ล้านคน ซึ่งขณะนี้กำลังดูรูปแบบการจ่ายเงินเยียวยามีเงื่อนไขอย่างไรบ้าง ส่วนรายละเอียดขอให้รอผลสรุปก่อน เนื่องจากต้องหารือกับทางสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ถึงรูปแบบวิธีการต้องหารือกับรมว.คลัง เนื่องจากงบประมาณที่ใช้ดำเนินการนั้นจะเป็นของกระทรวงการคลัง แต่ขณะนี้มีแนวโน้มสัญญาณที่ดีครับ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรมว.กลาโหม ซึ่งบิ๊กตู่นั้นก็ได้กล่าวว่ามีความเป็นห่วงจึงให้หาวิธีการช่วยเหลือเงินเยียวยาของผู้ประกันตนมาตรา 33 ครับ นายสุชาติกล่าวว่ามีนักการเมืองที่อาจจะไม่เข้าใจในระบบประกันสังคม ไม่เข้าใจรัฐบาลแล้วบอกว่ารัฐบาลไม่เคยช่วยเหลือผู้ประกันตนผู้ใช้แรงงาน ทั้งที่รัฐบาลนั้นอุดหนุนเงินกองทุนประกันสังคมปีละ 40,000 ล้านบาท โดยไปอยู่ในกองทุนการว่างงาน และกองทุนชราภาพ ซึ่งกลับไปหากับผู้ใช้แรงงานที่ผ่านมานั้น ในอดีตกองทุนประกันสังคมได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาล 2.75% แต่รัฐบาลที่ผ่านมานั้นติดค้างยาวนานมูลค่า 100,000 ล้านบาท แต่รัฐบาลชุดนี้อุดหนุนและใช้หนี้เก่าให้กองทุนสภาพคล่องมากขึ้น เพื่อช่วยเหลือผู้ประกันตนที่ใช้แรงงาน นายสุชาติกล่าวว่าในการระบาดของโควิด 2019 รอบแรกนั้น ใช้เงินประกันสังคม 62% ในการช่วยเหลือแรงงาน 900,000 คน ครั้งนี้รัฐบาลก็จะพยายามที่ช่วยเหลือเงินเยียวยา โดยล่าสุดนั้น รัฐบาลจ่ายไปอีก 30,000 ล้านบาท ให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการปิดกิจการ โดยคำสั่งของคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัด ดังนั้นผู้ประกันตนในระบบไม่ต้องห่วงครับ เรามีวินัยทางการเงินและการคลังอย่างดี จะพยุงช่วยเหลือทุกคนตามสิทธิประโยชน์ที่ควรได้รับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับแนวทางการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 33 ทางกระทรวงแรงงานจะหารือกับกระทรวงการคลัง เพื่อพิจารณารูปแบบการเยียวยา โดยเบื้องต้นคาดว่าจะจ่ายเป็นเงินให้กับผู้ประกันตน โดยมีเงื่อนไขต้องเป็นผู้ประกันตนสัญชาติไทย และมีเงินฝากในบัญชีไม่เกิน 500,000 บาท ซึ่งสอดคล้องกับเงื่อนไขที่กระทรวงการคลังจ่ายเงินเยียวยา 7,000 บาท ทั้งนี้กรอบวงเงินที่จะเยียวยาผู้ประกันตนนั้น จะต้องหารืออีกรอบหนึ่งจะได้ข้อสรุปที่ชัดเจนครับ อย่างไรก็ตามก็รอติดตามกันต่อไปครับ และสุดท้ายนั้นรวมสาระ Channel ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆอีกนะครับ